หายไป2อาทิตย์ไม่มีใครสนใจแหม่มก็ไม่ได้สนใจลุงก็ไม่ได้สนใจน้องเจมก็ไม่สนใจคือไม่มีใครสนใจจะถามเพราะว่าเราไม่ได้ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานกลับมาถึงบ้านนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าเลย มันหนาวมากเลยนะคะ ไม่ใช่ถอดเสื้อผ้าหมดนะ หมายถึงว่ายังไม่ได้ถอดแจ็คเก็ต แล้วก็ยังไม่ได้ถอดหมวก แล้วทีนี้เข้ามาถึงแล้วก็ เจออะไรบางอย่างตกใจมากเลยทุกคน ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะว่าการที่เราอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เยอรมันเนี่ยนะคะ เราเนี่ยต่างคนต่างอยู่จริงๆนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะว่า คนข้างบ้านจะเห็นเราทักทายเราพูดคุยกับเราถามสารทุกข์สุขดิบเรา หรือถ้าเราไม่สบายก็จะมีคนซื้อของมาฝากมาดูแลอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เยอรมันเนี่ยก็มีนะแต่น้อยอ่ะก่อนอื่นขอโทษอีกแล้วนะเสียงเริ่มตันอีกแล้ว ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยนะคะแหม่มกลับมาถึงบ้านจอดรถอะไรเสร็จเดินมา เฮ้ยทำไมมีรถพยาบาลจอดหน้าบ้าน2คัน แล้วก็มีผู้หญิง2คนยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ถือกระเป๋าแบบ กระเป๋าที่คุณหมอถืออะกระเป๋าแบบปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะคือเราจะเห็นเลยนะคะ เป็นกระเป๋าสีขาวแล้วก็มีกากบาทสีแดง ตกใจใจหายใจคว่ำหมดเลย เพราะว่า ทุกครั้งนะคะ เวลาแหม่มกลับมาบ้านเนี่ย แหม่มก็จะเป็นห่วงลุงเนาะก็มาถึงก็ดูก่อนว่าแกอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดว่าไม่เห็นนั่งอยู่ที่ในครัวก็จะไปดูห้องนั่งเล่น ไม่เห็นห้องนอนก็ดูห้องน้ำชั้นบน แล้วก็ดูห้องน้ำชั้นล่างคือหาก่อน หาให้เจอก่อน บางทีก็ไม่เจอแล้วตกใจว่าแกไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่า ไปยืนอยู่ห้องใต้หลังคา ไปหาเสื้อผ้าอะไรของแกจริงๆแล้วห้องใต้หลังคาเนี่ย แกก็ไม่ได้ออกไปบ่อย ก็คือจะออกไปเวลาอากาศดีๆจะไปหาเสื้อผ้า เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเรามีตู้ใบใหญ่ สำหรับเก็บเสื้อผ้าฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงนะคะ คือตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยที่เราใช้ทุกวันที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ เป็นเฉพาะของฤดูที่ณปัจจุบันนี้ เช่นตอนนี้เนี่ยฤดูใบไม้ผลิ เราก็จะมีเสื้อผ้าบางหน่อยนะคะ อย่างเช่นเสื้อกันหนาวของแมมตอนนี้ก็จะเห็นว่าบางลง ทีนี้ก็จะเก็บของฤดูหนาวที่หนาๆเนี่ยเอาไปไว้ห้องใต้หลังคา ก็จะมีตู้นั้นนะคะ ก็คือสลับกันทุกฤดูกาล แล้วเวลาแหม่มกลับมาถ้าไม่เห็นแกในบ้านเนี่ยจะวิ่งหาทั่วแล้วบางทีก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้ววันนี้นะคะเดินเข้ามาเนี่ยแบบ เฮ้ย คือคนแรกที่คิดถึงเลย สามีฉันเป็นอะไร ใครเป็นคนโทรเรียกรถพยาบาลมา รีบเดินเข้าไปถามผู้หญิง2คนที่ยืนอยู่หน้าบ้านฮัลโหลสวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับใครที่นี่หรือเปล่าคะเนี่ยฉันอยู่บ้านนี้เขาก็บอกคุณน้ำที่อยู่ข้างล่างชั้นล่างเนี่ยนะคะเขารู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ค่อยสบายหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เขาบอกมาแค่นั้นว่ารู้สึกไม่ดีเขาก็เลย โทรหาแล้วก็เรียกคุณหมอมาที่นี่ก็คือมีรถพยาบาลมาด้วยมีคุณหมอมาด้วย แมวก็ ป้าน้ำเป็นอะไร คือแมวไม่เห็นป้าน้ำมา1 เดือนแล้วนะคะแกน่ะไปเข้าครัวเหมือนที่แมวเคยเล่าให้ฟังนะสถานก็เรียกอะไร ทำกายภาพบำบัดแกปวดเอวปวดหลังนะคะแล้วแกก็อายุ80แล้วเนาะแกก็ปวดเอวปวดหลังคุณหมอก็เขียนใบส่งตัวไปที่สถานบำบัดเนี่ยนะคะก็คือไปนอนไปอยู่ไปกินที่นั่นเลยแล้วเขาก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องการทำกายภาพบำบัดแล้วแกก็กลับมาแล้วนะคะแล้วทีนี้ พอแกกลับมาแล้วทุกๆปีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแกก็จะกลับประเทศของแกเพราะว่าประเทศของแกเนี่ยก็เริ่มอุ่นแล้วอากาศเริ่มดีขึ้นแล้ว ทีนี้แหม่มมองทุกวันเลยนะคะหน้าต่างก็ปิดทุกวัน คือหน้าต่างห้องนอนของแกเนี่ยอยู่ด้านหลังแหม่มก็มองหน้าต่างปิดสงสัยไปละ แต่มันไม่ปกติอะปกติแกไปเนี่ยแกจะมาลาก่อนแกจะมาหาเราก่อนเอาเค้กมาทานมาดื่มกาแฟด้วยกันก่อนแต่ครั้งนี้ทำไมไม่เห็นอะสงสัยแกรีบหรือว่าไม่มีเวลาหรือแหม่มไปทำงานไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรทุกคนตอนเช้าที่แหม่มออกไปทำงานเนี่ยนะคะ 9 โมงเช้าแหม่มก็ยังชะเง้อดูนะว่าไฟเปิดหรือเปล่าแต่เห็นมีมูลี่ปิด หน้าต่าง2บานนะคะก็ไปทำงานแล้วกลับมาวันนี้มาเจอข่าวนี้ว่าโอ้แกรู้สึกไม่สบายแกรู้สึกไม่ดีดูสิสงสัยแกนอนไม่สบายอยู่ 2-3 วันแล้วอะหรือยังไง แล้วเหตุการณ์แบบนี้นะคะทุกคน ที่เยอรมันเนี่ย เจอบ่อยค่ะ ที่แบบ นอนเสียชีวิตอยู่คนเดียวที่บ้าน หรือว่านอนป่วยโดยที่ไม่มีใครรู้อยู่ที่บ้านนะคะอย่างเช่นบ้านถัดไปอีกหลังหนึ่งของแหม่มบ้านถัดไปจากที่แหม่มอยู่หลังหนึ่งนะคะมีผู้ชายคนแก่คนหนึ่งนะคะเขาอยู่คนเดียว
อย่างเช่น
ซึ่ง เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะก็เห็นเขาไปซื้อของเองอะไรเองได้แล้วเขาก็ขับรถได้ด้วยนะคะทุกคนก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครทักทายอะไรกันสักเท่าไหร่ก็แค่ฮัลโหล รู้จักกันแค่ว่าเธออยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านกันแต่ไม่ได้แบบรู้จักกันแบบ ตัวต่อตัวนะรู้แค่ว่าคนนี้อยู่ตรงนี้นะคะถ้ารู้จักก็คือแค่ชื่อที่หน้าบ้านนะคะ แล้วทีนี้ รถเขาก็จอดอยู่หน้าบ้าน2คันเขาจะมีรถ2คันก็คือมีรถบ้าน1คันแล้วก็มีรถใช้ส่วนตัว1คัน ไม่ขยับไปไหนเลยเป็นอาทิตย์แล้วแต่ก็ไม่มีใครสนใจแหม่มก็ไม่ได้สนใจนะแหม่มก็เดินผ่านเดินเล่นก็จอดอยู่2อาทิตย์แล้วก็คงจะไปเที่ยวคนที่อยู่ตึกเดียวกันกับแกนะคะอยู่กันแค่6ครอบครัวเองนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้สนใจ จนวันหนึ่ง มีกลิ่นเหม็นนะคะ
โอ้ยจมูกตันไม่ไหวค่ะ โอ้ย ดีงามมากทุกคน ป้าพัดให้มาค่ะ น่ารักมากเลยดูสิ จุมจิมจุมจิม โอเค มาต่อค่ะ แล้วทีนี้นะคะทุกคน แกหายไป2อาทิตย์ไม่มีใครสนใจแหม่มก็ไม่ได้สนใจลุงก็ไม่ได้สนใจน้องเจมก็ไม่สนใจคือไม่มีใครสนใจจะถามเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันที่เยอรมันเนี่ยเราไม่ได้รู้จักกันไม่ได้สนิทกันเนี่ยเราก็แค่ฮัลโหลบางทียังไม่ฮัลโหลด้วยซ้ำนะคะทุกคน จากนั้น คนที่อยู่ในตึกเดียวกันกับแกได้กลิ่นอะไรแปลกๆภายในตึกค่ะ เขาก็ยังไม่นึกถึงว่าจะมีใครเป็นอะไรในตึกนั้นนะก็พยายามหากันว่าอาจจะเป็นหนูตายหรือว่าอาจจะเป็นใครเอาขยะไปแอบทิ้งตรงไหนหรืออะไรเขาก็หากันภายในตึกทั้งใต้ดินแล้วก็ไปเปิดท่อด้วยนะคะทุกคนท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสียว่าอะไรมันไปติดไปค้างอยู่หรือเปล่า ขนาดนั้นเลย แล้วทีนี้ จนมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าเนี่ย ฉันคิดว่ากลิ่นมันมาจากห้องเนี้ย มาจากห้องข้างล่างนี่น่ะห้องที่ติดสวนเนี่ย แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านคนอื่นๆมาเพื่อยืนยันว่ากลิ่นมาจากห้องนี้จริงหรือเปล่า เพื่อนบ้านคนอื่นๆก็มาแล้วก็แบบ ใช่อ่ะ กลิ่นมันโอ้กลิ่นเหม็นนะกลิ่นแปลกๆอ่ะ จากนั้นเขาก็เรียกรถดับเพลิงนะคะเรียกรถดับเพลิงนะแล้วก็เรียกตำรวจนะคะคือรถดับเพลิงมาทำอะไรก็คือมาเปิดประตูมา งัดประตูอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ รถตำรวจก็มารถพยาบาลก็มาก็คือ ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่าแต่แจ้งไปก่อนจากนั้นแป๊บเดียวนะคะคือพูดแล้วยังขนลุกเลยแป๊บเดียวคือใช้เวลาไม่นานจริงๆที่นี่นะคะเวลาเราโทรเรียกรถพยาบาลเรียกตำรวจอะไรนี่คือแป๊บเดียวถึงจริงๆนะคะ จากนั้นเขาก็มาแล้วก็เรียกนะคะกดกริ่งเรียกเคาะประตูเรียกอะไรก็แล้วไม่มีใครเปิด รถของเขาก็จอดอยู่หน้าบ้านทั้งสองคัน จากนั้น เมื่อตำรวจมาแล้ว รถดับเพลิงมาแล้วนะคะที่นี่ก็งัดประตูเปิดเข้าไป ทุกคนคิดว่าเจออะไรคะ ช็อกมาก นอนอืดอยู่ในอ่างน้ำ เป็นผู้ชายนะคะอยู่คนเดียว คืออันนี้แหม่มไม่ได้เข้าไปดูเองแต่ผู้หญิงข้างบ้านเนี่ยที่เขาไปเจอเนี่ยสนิทกันกับแหม่มนะ แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟัง เต็มอ่างเลย ไม่รู้เสียชีวิตไปกี่วันแล้วอะคือจนส่งกลิ่นออกมานอกอพาร์ตเมนต์แล้วอะ คือที่นี่เราอยู่กันเป็นห้องชุดนะคะเหมือนที่แหม่มอยู่ก็เหมือนกันนะก็เป็นตึกใหญ่ซึ่งมี6ครอบครัวก็ เป็นห้องชุดนะเป็นเหมือนบ้านแหละภายในเนี่ยก็คือมีห้องนอนห้องน้ำห้องนั่งเล่น ห้องทำงานอะไรต่างๆนะคะ และเนี่ยดูสิ ด้วยความที่เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สุงสิงไม่ทักทายไม่คบค้าสมาคมคืออยู่ใครอยู่มันนะคะโลกส่วนตัวสูง แหม่มก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกคนเอาตันอีกแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมมาเล่าอะไรยาวๆไม่ได้ จมูกตันแบบอยากได้ยาดมมากเลยอะ ไม่รู้ใครขายยาดมหรือเปล่าที่นี่นะที่เยอรมันเนี่ยแหม่มยังไม่เห็น แต่อันนี้ก็ดีที่ป้าพัดให้นี่แหละค่ะทุกคน อยู่ที่นี่เนี่ยอยู่ใครอยู่มันจริงๆซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะแหม่มเนี่ยมาอยู่ที่นี่20กว่าปีแหม่มชอบแบบนี้มากกว่านะคะชอบแบบอยู่ใครอยู่มันไม่ต้องมีใครมาสุขสิงมากหรือถ้าใครจะมาเนี่ยก็ต้องนัดก่อน คือแหม่มไม่สะดวกที่ใครแบบมาจู่โจม เคาะประตูกดกริ่งมาหาโดยที่แบบไม่ได้บอกไม่ได้นัดล่วงหน้าเนี่ยนะคะแหม่มไม่ชอบแบบนี้แหม่มชอบแบบนัดก่อนถามก่อนว่าสะดวกไหมไปหาได้ไหมถึงน้องมิ้นเนี่ยนะคะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะก็ถามก่อนทุกครั้งหรือว่าแหม่มไปบ้านน้องมิ้นแหม่มก็ถามก่อนทุกครั้งนะคะแหม่มไม่ชอบแบบฮัลโหลเซอร์ไพรส์ฉันขับรถผ่านมาทางนี้ฉันอยากจะมาเยี่ยมเธอแล้วก็มานอนบ้านเธอสัก2คืน3คืนอย่างเงี้ยคืออันนี้ไม่ได้หยิ่งนะ คือไม่ชินอะไม่ชินแล้วก็ไม่ชอบแบบนี้เหมือนตอนที่อยู่เมืองไทยเนาะเราก็แบบไทยสไตล์ใช่ไหมญาติพี่น้องมาหานี่ก็ไม่ต้องนัดหมายกันมาแล้วนี่ก็อยู่1คืน2คืน1อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะมาถึงก็ ทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงนะคะเป็นปกติอันนั้นก็ธรรมดาแต่พอแม่มาอยู่ที่นี่เนี่ย มันโลกของความเป็นส่วนตัวมันสูงนะคะแม่เนี่ย ชอบอยู่คนเดียว <laughs> อยู่หน้ากล้องกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยโอเคได้แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยไปเฮฮาปาร์ตี้กับใครนะคะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ที่แหม่มอยากจะมาเล่ามาแชร์เพื่อนๆพี่ๆนะคะว่า เราอยู่ที่นี่เนี่ยพึ่งพาตัวเองจริงๆเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องจดเบอร์หมอจดเบอร์ตำรวจจดเบอร์ รถดับเพลิงเอาไว้นะคะเกิดเป็นอะไรเนี่ยเราจะได้รีบโทรแจ้งเองนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนไทยคนหนึ่งนะคะเขาอายุเยอะแล้วอยู่ที่นี่ก็นานแล้วแต่ไม่ได้ภาษาเยอรมันนะคะแล้วทีนี้เจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ยเขาโทรเรียกใครไม่เป็นเลยโทรเรียกหมอไม่เป็นโทรบอกตำรวจไม่เป็นคือโทรหาใครไม่เป็น แล้วก็โทรหา คนไทยด้วยกันนะคะทีนี้คนไทยด้วยกันเนี่ยบางทีเขาก็มาช่วยได้บางทีก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ายามวิกาลดึกแล้วตีหนึ่งตีสองเนี่ย บางทีเขาก็ไม่อยากมานะหรือว่าเขาอยู่ไกลเขามาไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าป้า โทรหารถพยาบาลสิเอาฉันโทรยังไงอะเอาเบอร์นี้กดไปเลยเอาแล้วให้ฉันพูดว่ายังไงอะเอาก็บอกเขาไปว่าฉันเนี่ยอาการไม่ดีหายใจไม่ออกหรือว่าล้มเจ็บอะไรยังไงก็บอกไปแล้วบอกว่าให้มารับหน่อยเอาโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะโทร แล้วแกก็จดนะคะที่เพื่อนคนไทยบอกมาทางโทรศัพท์ว่าพูดยังไงเราก็โทรไปจนรถพยาบาลก็ได้มารับแกนะคะแล้วทีนี้แกก็ ล้มหรืออะไรเนี่ยนะคะ ออกมาเปิดประตูไม่ได้นะคะรถพยาบาลก็มาถึงแล้วก็เข้าไปไม่ได้อีกนะคะ เอาไงล่ะ แล้วทีนี้เพื่อนคนไทยคนนี้นะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ น้ำมูกก็ไหล ยาดมเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะรีบเล่าเร็วๆให้มันจบหรือว่ามาต่อรอบหน้า ตอนที่จมูกมันหายดีแล้วนะคะ โอ้ยคนที่ไม่เป็นภูมิแพ้ไม่เข้าใจจริงๆค่ะทุกคน แล้วทีนี้เอาเล่าให้จบ แล้วทีนี้ป้าเขาอยู่ข้างในนะคะ ล้มปวดขาลุกไม่ได้ คุณหมอก็มาถึงแล้วรถพยาบาลก็มาถึงแล้วเอายังไง แต่แกยังมีความโชคดีอยู่นะคะ ทุกคนแล้วพูดแล้วขนลุกอีกแล้วเอาลุกหลายรอบแล้ว เพื่อนคนไทยคนนี้ที่แกโทรไปเนี่ย นึกเอะใจยังไงไม่รู้โทรมาดึกดึกดื่นดื่นคงจะเป็นมากคงจะเป็นหนัก เอาไปดูแกสักหน่อยสิ ก็ยอมออกไปตอนดึกนะคะ ไปหาแกนะคะ แล้วก็ไปเรียกไปกดกริ่ง เปิดไม่ได้ แกล้ม ยังไงก็แล้วแต่เขาก็พยายามกันจนได้เปิดประตูเข้าไป แล้วแกเจ็บมากแล้วค่ะ ทุกคนเจ็บจนลุกไม่ไหวแล้วออกมาเปิดประตูไม่ได้แล้วนะคะ แล้วคุณหมอก็ช่วยกันนะคะ ก็พาขึ้นรถพยาบาลเปิดวอฉุกเฉินไปนะคะ ไปถึงโรงพยาบาล นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปช้านี่นะคะ แกอาจจะไม่รอดก็ได้นะคะ สรุปแล้วป้าคนนี้รอดนะคะ แต่ไปอยู่โรงพยาบาลนานเป็นเดือนเดือนเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ชีวิตที่อยู่เมืองนอกค่ะ ทุกคน คือ โดดเดี่ยวก็ไม่นะคะ เดียวดายก็ไม่นะ แต่จะแบบเหมือนบ้านเราก็ไม่อีกนะคะ ทุกคนวันนี้แหม่มก็มาแชร์เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนจมูกแหม่มไม่เป็นใจเลยวันนี้ที่จะเล่าเรื่องอะไรยาวๆนะเศร้านิดนึงนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่เมืองนอกประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฝึกพูดภาษาขั้นพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เบอร์รถพยาบาลนะคะ เบอร์ตำรวจ เบอร์ดับเพลิงนะคะ จดเอาไว้เลยค่ะ จดแปะเอาไว้ในห้องนอน แปะเอาไว้ที่กินข้าว แปะเอาไว้หน้าตู้เย็นจดเอาไว้นะ ยิ่งถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนยิ่งต้องเตรียมพร้อมอะถึงแม้ว่าเราจะสุขสบายดี ถึงแม้ว่าเราอายุจะยังน้อยนะคะ ทุกคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราไม่รู้ล่วงหน้าเนี่ย เดินไปห้องน้ำเนี่ย ล้มห้องน้ำมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเราแล้วยาวเนี่ยเห็นไหมพอจมูกโล่งมันก็จะเริ่มไปเรื่อยๆเพื่อนของแหม่มเนี่ยอายุยังน้อยกว่าแหม่มอีกนะเพื่อนรุ่นน้องนะอยู่คนเดียวไม่มีสามีคือเลิกกันอ่ะไม่คนเดียวก็คือมีลูกชายลูกชายไปโรงเรียนเธอทำอาหารนะคะรอลูกชายกลับมาจากโรงเรียนแล้วทีนี้เธอปั่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วลืมนะคะลืมแล้วเอามือเนี่ยไปล้างหรือว่าไปล้วงไอ้โถปั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไปโดนมีดไอ้ใบมีดที่ปั่นนะ ปึ๊บ โอ้โหทุกคน เต็มเลยนะคะแดงสาดเลยทำยังไงล่ะสามีก็ไม่มีคนข้างบ้านก็ไม่รู้จักไม่สนิทลูกก็ไปโรงเรียน แต่เธอพูดภาษาเยอรมันได้เก่งมากค่ะเธอก็โทรเลยค่ะแล้วเขาก็มาทันทีด้วยเปิดประตูได้อะไรได้เพราะว่าบาดที่มือนี่นะคะทุกคนเราก็ ต้องเรียนรู้ไว้บ้างนะคะ อย่ารอพึ่งพาสามี อย่ารอพึ่งพาเพื่อน อย่ารอพึ่งพาคนอื่นนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทนฟังเสียงอู้งี้อู้งี้ของแหม่มนะคะ แหม่มก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้แบบ รู้สึกตกใจ รู้สึกเฟล รู้สึกเสียเซลล์ แต่ตอนนี้ เจอลุงละ <laughs> ลุงอยู่ห้องน้ำนะคะ ออกมาแล้วปกติดีไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ป้าพัดให้มาดีดีหอม
Was hast du hier?
เอาค่ะลุงค่ะ ลุงคะ วางตรงนี้นะคะ ลุงค่ะ
Das ist so schön
นี่
von dem.
ระวังมือนะคะ แล้วก็ชาร้อนร้อนค่ะ อันนี้มะกอกดอง มะเขือเทศ
Was?
ขนมปังชีส
Tät ist das? Tät ist was ganz anderes, da hast du
มะเขือเทศไม่ใช่
was Falsches.
ลุงอะไรออกสื่อนะนี่